นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเยพุทโธภะคะวาสาวัติยังวิหรติ เชตวเนอนาถาปิณฑิกัสสะอาราเมติติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา บัดนี้จากวิสัชนาในสิกขาบทที่หนึ่งแห่งปาทุกาวรรค ในเสขียกันเพื่อประดับปัญญาบารมีของสิกขากามบุคคลในสมาคมนี้โดยสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามวาระพระบาลีว่าเตนะสมเยพุทโธภควาดังนี้เป็นต้น ความว่าสมัยเมื่อสมเด็จพระพุทธภควันตมุนีประทับสำราญพระพุทธอิริยาบถอยู่ที่พระเชตวันอารามของอนาถปิณฑิกาคาบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้นนั้นภิกษุฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลที่สวมเขียงเท้า เยเตภิกขูอปิชาบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาเห็นกิริยาอาการเช่นนั้นต่างพากันโพลธนาติเตียนแพร่ข่าวว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงแสดงธรรมแก่บุคคลผู้สวมเขียงเท้าเล่าแล้วกราบทูลเรื่องราวแด่พระผู้มีพระภาค อัตโขภควาคันนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ในเพราะเรื่องนั้นเป็นปฐมเหตุทรงสอบถามภิกษุฉัพพคีถึงเรื่องนั้นครั้นพวกเธอทูลรับสารภาพเป็นสัตย์แล้วจึงตรัสติเตียนว่าโมฆะปุริสาดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงแสดงธรรมแก่บุคคลผู้สวมเขียงเท้าเล่า การกระทำของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั้น เป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นทรงติเตียนดังนั้นแล้วจึงตรัสสำแดงโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยากความมักมาก <coughs> ความไม่สันโดษความคุกคีความเกียจคร้าน ทรงสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายความเป็นคนบำรุงง่ายความมักน้อยความสันโดษความขัดเกลาความกำจัด การมีอาการที่น่าเลื่อมใสการไม่สะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย แล้วทรงแสดงธรรมมีคาถาที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้น พลางรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ตถาคตจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุสงฆ์ โดยอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการคือเพื่อขานรับวดีแห่งสงฆ์ เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยากเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก เพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบัน เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคต เพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัจธรรมเพื่ออนุเคราะห์พระวินัยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นับตั้งแต่วาระบัดนี้เป็นต้นไปพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงชี้แจงในท่ามกลางสงฆ์ทั้งหมด ผู้อยู่ประชุมณพระอุโบสถทุกๆกึ่งเดือน ตักเตือนให้รู้ให้เข้าใจในวัจจริยาอย่างนี้ว่าดังนี้ นะมาทุกาลูหัสสะ ธัมมังเทเสสามีติสิกขากรณิยา แปลความว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรม แก่บุคคลผู้ที่สวมเขียงเท้าดังนี้ ก็สิกขาบทพุทธบัญญัตินี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุสงฆ์ ทั่วสังฆมณฑลแต่ผลแห่งการปฏิบัติยังมีที่ติดขัด ยังปรากฏพระอนุบัญญัติ โดยสังเขปว่าสมัยครั้นสมัยต่อมาภิกษุทั้งหลายรังเกียจในอันที่จะแสดงธรรมแก่บุคคลผู้เจ็บไข้แต่สวมเขียงเท้า พวกชาวบ้านจึงโพลธนาติเตียนว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรจึงไม่แสดงธรรมแก่บุคคลเจ็บไข้ผู้สวมเขียงเท้าเล่า หมู่ภิกษุได้ยินชาวบ้านติเตียนเช่นนั้นจึงกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ทรงมีพระพุทธานุญาตว่าอนุชานามีปิกเว ดูก่อนสงฆ์ผู้ทรงไตรสิกขาบัดนี้ตถาคตอนุญาต ให้แสดงธรรมแก่บุคคลที่เจ็บไข้สวมผู้สวมเขียงเท้า ตั้งแต่นี้สืบไปในภายหน้าพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นสู่อุเทศพุทธอาณาปาติโมกข์ว่าดังนี้นปาทุกาลูหัสสะอคิลานัสสะธัมมังเทเสสามีติสิกขากรณิยา แปลความว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลไม่ใช่ผู้เจ็บไข้ผู้สวมเขียงเท้าดังนี้ อธิบายความว่าบุคคลผู้ไม่ป่วยไข้ สามารถไปไหนมาไหนได้ตามใจปรารถนาในเวลาปกตินั้น เขาสวมเขียงเท้า บุคคลจำพวกนี้พระผู้ทรงพระภาคเจ้าทรงห้ามมิให้ภิกษุ แสดงศาสนธรรมคำสั่งสอน หากแสดงจิตอาทรอ่อนความเอื้ออารีขืนแสดงธรรมแก่คนที่ไม่ป่วยไข้ ผู้เหยียบเขียงเท้าอยู่ก็ดีผู้สวมเขียงเท้าอยู่ก็ดีผู้ถอดสายรัดเส้นแล้วแต่เท้ายังอยู่ บนเขียงเท้านั้นก็ดีต้องอาบัติทุกกฎ แต่ตามกำหนดแห่งเรื่องเสขียวัตรท่านจำกัดแสดงไว้พอเป็นที่เข้าใจว่า ภิกษุไม่แกล้งไม่มีสติไม่รู้ผู้อาพาธ เมื่อมีอันตรายภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกรรมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ สิกขาบทที่สองแห่งปาทุกาวรรคในเสขียการนั้น ก็คงมีเนื้อความพิสดารทำนองเดียวกันกับที่ได้สังวรณามาแล้วในสิกขาบทที่หนึ่ง ฉะนั้นในสิกขาบทนี้จึงจักไม่แสดงข้อความให้ซ้ำซากอีก จากอธิบายความโดยสังเขปกถาตามนิทานวจนะพระบาลีว่า ปางเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวัน สมัยนั้นภิกษุฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลผู้สวมรองเท้า เยเตภิกขูอปิชา บรรดาภิกษุผู้ที่มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา ได้เห็นอากัปกิริยาอาการนั้นแล้วต่างก็โพลธนาติเตียนว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงแสดงธรรมแก่ผู้สวมรองเท้าเล่า แล้วกราบทูลมูลคดีแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเรื่องนั้นเป็นปฐมเหตุทรงติเตียนภิกษุฉัพพคีโดยอเนกปริยาย ครั้นแล้วทรงติโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากเป็นต้น ทรงสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายเป็นอาทิ แล้วทรงแสดงธรรมีกถาที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้น พางรับสั่งห้ามภิกษุทั้งหลายไม่ให้แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ที่สวมรองเท้า เมื่อการล่วงเลยมาภิกษุทั้งปวงรังเกียจที่จะแสดงธรรมแก่บุคคลผู้เจ็บไข้ผู้สวมรองเท้า ครั้นความเรื่องนี้ทราบถึงพระผู้ทรงพระภาคเจ้าพระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้แสดงธรรมแก่คน ป่วยไข้ที่โดย โดยโปรดให้ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในที่ชุมนุมสงฆ์ทุกวันอุโบสถว่าดังนี้ณอุปาหาณอุปาหนาลูหัสสะอคิลานัสสะธัมมังเทเสสามีติสิกขากรณียา แปลความว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลไม่ใช่ผู้เจ็บไข้ผู้สวมรองเท้าดังนี้ อธิบายความในตอนนี้ว่าผู้ไม่ป่วยไข้สวมรองเท้า พระพุทธเจ้าทรงห้ามภิกษุไม่ให้แสดงธรรมสั่งสอนแก่เขา แต่ผู้ศาสนิกชนพึงเข้าใจความในเรื่องเขียงเท้าและรองเท้าว่าต่างกันอย่างนี้ เขียงเท้ามีส้นรองเท้าไม่มีส้น และต้องปฏิบัติให้ถูกกาลเทศะพอดีเพราะธรรมเนียมนี้ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วดังจะเห็นได้ในถิ่นประเทศนั้นๆแต่สาระสำคัญมีปรากฏว่า กิริยาและวัตถุที่สวมนั้นเป็นการคารวะหรือไม่ หากจัดเป็นอคารวะแล้วไซภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ แสดงธรรมแก่คนไม่เจ็บไข้ผู้เหยียบรองเท้าสวมรองเท้าหรือผู้สอดถอดสายรัดส้นแล้วแต่เท้ายังวางอยู่บนรองเท้านั้นก็ต้องอาบัติทุกกฎ ในตอนท้ายสิกขาบทท่านอธิบายไว้ว่าภิกษุผู้ไม่แกล้งไม่มีสติไม่รู้ผู้อาพาธ เมื่อมีอันตรายภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกรรมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ สิกขาบทที่สามแห่งปาทุกาวรรคเสขียกันนั้นเล่าพุทธศาสนิกชนก็พึงเข้าใจว่ามีความพิสดารดังแสดงแล้วในสิกขาบทที่หนึ่ง ในที่นี้จึงจักบรรยายความตามวาระพระบาลีโดยสังเขปว่า ปางเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวัน สมัยนั้นภิกษุฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไปในยาน เยเตภิกขูอปิชา บรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาเมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วต่างพากันโพลธนาติเตียนว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงแสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไปในยานเล่า และกราบทูลเรื่องราวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเรื่องนั้นเป็นปฐมเหตุ ทรงติเตียนภิกษุฉัพพคีโดยอเนกปริยาย ครั้นแล้วทรงติโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากเป็นต้น ทรงสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายเป็นอาทิ แล้วจึงทรงแสดงธรรมีกถาที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้น พางมีพระพุทธฎีกาตัดหาห้าม ตัดห้ามภิกษุทั้งหลายมิให้แสดงธรรมแก่บุคคลผู้ไปในยาน ขั้นการต่อมาภิกษุทั้งหลายรังเกียจเพื่อจะแสดงธรรมแก่บุคคลผู้เจ็บไข้ผู้ไปในยาน เมื่อพระบรมศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นจึงทรงผ่อนผันอนุญาตให้แสดงได้ โดยทรงบัญญัติสิกขาบทไว้เป็นพระบาลีอย่างนี้ว่าดังนี้ นายานะคัตตัสสะอคิลานัสสะธัมมังเทเสสามีติสิกขากรณิยา แปลว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลไม่ใช่ผู้เจ็บไข้ผู้ไปในยานดังนี้ มีความมีใจความว่าคำว่ายานนั้นได้แก่คานหาบเกวียนรถที่เทียมด้วยสัตว์พาหนะ รถที่แล่นไปเองด้วยเครื่องจักรวอเปลผ้าที่สะพายด้วยบ่าชื่อว่ายาน บุคคลไม่เจ็บไข้ผู้ไปในยานหรือ คนสองคนจับมือประสานกันแล้วให้คนนั่งบนนั้นพาไป ก็ชื่อว่าผู้ไปในยาน พระบรมศาสดาจารย์ ทรงห้ามภิกษุไม่ให้แสดงธรรมสั่งสอนแก่เขา ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมแก่คนไม่เจ็บไข้ผู้ไปในยาน ต้องปฏิบัติทุกกฎ ต้องอาบัติทุกกฎ ถ้าแลถ้าแม้ ทั้งสองนั่งไปในยานเดียวกันจะแสดงแก่กันควรอยู่แม้นั่งอยู่ต่างยานการภิกษุนั่งในยานสูงจะแสดงธรรมแก่ผู้นั่งในยานต่ำควรอยู่ แม้ในยานเสมอกันก็ควรภิกษุนั่งในยานหน้า จะแสดงธรรมแก่ผู้นั่งในยานหลังก็ควรอยู่ ภิกษุนั่งในยานหลังแม้สูงกว่าจะแสดงธรรม ผู้นั่งในยานหน้าไม่สมควรดังนี้ ภิกษุผู้ไม่แกล้งไม่มีสติไม่รู้ผู้อาพาธเมื่อมีอันตรายภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกรรมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ ต่อแต่นี้จากวิสัชนาความในสิกขาบทที่สี่แห่งปาทุกาวรรค โดยสังเขปต่อไปมีใจความตามวาระพระบาลีว่าปางเมื่อพระผู้มีพระภาค เสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันครั้นนั้นภิกษุฉัพพคีแสดงธรรมแก่บุคคลผู้ อยู่บนที่นอน เยเตภิกขูอภิชาบรรดาภิกษุผู้มักน้อย สันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขา ได้เห็นอากัปกิริยาดังนั้น ต่างพากันโพลธนาติเตียนว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงแสดงจึงแสดงธรรมแก่บุคคลผู้อยู่บนที่นอน แล้วกราบทูลเรื่องราวแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเรื่องนั้นเป็นปฐมเหตุ และทรงติโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากเป็นต้น ทรงสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายเป็นอาทิ แล้วทรงแสดงธรรมีกถาที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้น พางมีพระพุทธฎีกาตรัสห้ามภิกษุทั้งหลาย มิให้แสดงธรรมแก่บุคคลผู้อยู่บนที่นอน ครั้นในสมัยต่อมาภิกษุทั้งหลายรังเกียจที่จะแสดงธรรมแก่บุคคลผู้ป่วยไข้อยู่บนที่นอน เมื่อพระพุทธเจ้า ทรงทราบเรื่องนั้น จึงทรงผ่อนผันอนุญาตให้แสดงได้ โดยทรงบัญญัติสิกขาบทไว้เป็นพระบาลีดังนี้ นาสยะ นะคะตัสสะอคิลานัสสะธัมมังเทเสสามีติสิกขากรณิยา แปลว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลไม่ใช่ผู้เจ็บไข้ ผู้อยู่บนที่นอนดังนี้อธิบายความว่า คนที่ไม่เจ็บไข้อยู่บนที่นอนพระบรมศาสดาทรงห้ามภิกษุมิให้ชี้แจงสั่งสอนกันในข้อธรรมะแก่เขา ถ้าภิกษุใดอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อแสดงธรรมะแก่บุคคล ไม่ใช่ผู้เจ็บไข้ผู้นอนอยู่โดยที่สุดแม้บนพื้นดินต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ไม่แกล้งไม่มีสติไม่รู้ผู้อาพาธ เมื่อมีอันตรายภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกรรมิกาเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ สิกขาบทที่ห้าแห่งปาทุกาวรรคเสขิยการมีความสังเขปตามพระบาลีว่า ปางเมื่อพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณพระเชตวันสมัยนั้นภิกษุฉัพพคี แสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งรัดเข่า ภิกษุทั้งหลายติเตียนว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงแสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งรัดเข่าเล่า แล้วกราบทูลเรื่องราวแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์รับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเรื่องนั้นเป็นปฐมเหตุ ทรงติเตียนภิกษุฉัพพคีโดยอเนกปริยายครั้นแล้วทรงติโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยากเป็นต้น ทรงสรรเสริญคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่ายเป็นอาทิ แล้วทรงแสดงธรรมีกถาที่เหมาะสมแก่เรื่องนั้น พางมีพระพุทธฎีกาตรัสห้ามภิกษุทั้งหลายมิให้แสดงธรรมแก่บุคคลผู้นั่งรัดเข่า ครั้นสมัยต่อมาภิกษุทั้งหลายรังเกียจในอันที่จะแสดงธรรมแก่บุคคล เจ็บไข้ที่ผู้นั่งรัดเข่าเมื่อพระผู้ทรงพระภาคเจ้าทรงทราบความเรื่องนั้น จึงทรงผ่อนผันอนุญาตให้แสดงได้โดยทรงบัญญัติสิกขาบทไว้เป็นพระบาลีอย่างนี้ว่าดังนี้นปลัตถิกายะ นิสินนัสสะอคิลา นัสสะธัมมังเทเสสามีติสิกขากรณิยา แปลว่าภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคลไม่ใช่ผู้เจ็บไข้ผู้นั่งรัดเข่าดังนี้ อธิบายความว่าภิกษุไม่พึงแสดงธรรมแก่บุคคลไม่เจ็บไข้ผู้นั่งรัดเข่า หากภิกษุใดอาศัยความไม่เอื้อเฟื้อขืนแสดงธรรมแก่บุคคลไม่เจ็บไข้ผู้นั่งรัดเข่าด้วยมือก็ดีด้วยผ้าก็ดีต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ไม่แกล้งไม่มีสติไม่รู้ผู้อาพาธ เมื่อมีอันตรายภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกรรมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ มีในดังรับประทานวิสัชนามาด้วยประการจนี เอวังก็มีด้วยประการละจนี
หันธรรมยังวินัยคาถาสาธุกาลังกโรมาเส